รูปร่างสวงใหญ่ใจถึงปรบมือต้อนรับวรชัยเหมาครับ
สวัสดีครับ พี่น้องที่รักชาติรักประชาธิปไตยทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องที่นี่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ ผมเคยมาปราศัยที่นี่หลายครั้ง แล้วก็วันนี้เนี่ย เป็นครั้งที่ผมมีความประทับใจมากที่สุด เพราะพี่น้องมากันเต็มพื้นที่จนล้นออกไปข้างนอกครับพี่น้องครับ เหมือนกับหลายที่ที่ไปพบพี่น้องประชาชนมา เพราะฉะนั้น พลังอันนี้ คือพลังที่แสดงออกให้เห็น ถึงความอายุติธรรมที่มันเพิ่มขึ้น ความอายุติธรรมที่มันเพิ่มขึ้นคนก็ออกมาต่อสู้มากเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น คนที่คิดว่า กลไกของอำนาจคือกรุงเทพ กลไก ที่สามารถขับเคลื่อนประเทศไทยถ้าได้กรุงเทพยึดกรุงเทพสำเร็จแล้วก็ได้อำนาจรัฐได้รัฐาธิปัตย์มันคิดผิดถนัดใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นนทบุรีปทุม แล้วกรุงเทพปริมณฑล ชานเมืองกรุงเทพ ผู้รักประชาธิปไตยล้อมไอ้พวกที่คิด ย้อนหลังไอ้พวกเต่าล้านปีทั้งหลายพวกคุณคนรวยคิดหรือครับว่าคนจนในกรุงเทพนั้นไม่รักประชาธิปไตยมาดูถูกคนจนคนจนในกรุงเทพก็เยอะไม่ใช่มีแต่คนรวยใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันแบ่งชนชั้นแบ่งฐานะแบ่งศักดิ์ศรีแบ่งเกียรติยศนี่คือความมั่งคั่งของคนรวย ไร้เกียรติกับคนที่จนเขาบอกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ คนในกรุงเทพที่อยู่ชานเมือง คนปริมณฑล ต้องออกมาแสดงพลังอย่างนี้ พรุ่งนี้พี่น้อง ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นจังหวัดที่มีผู้รักประชาธิปไตยมากที่สุด และผมขอเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการที่รักประชาธิปไตยพี่น้องใกล้เคียงกรุงเทพใกล้ๆบางนาพระโขนงมีนบุรีและทุกที่ครับที่มาอย่างสะดวก พรุ่งนี้ จะเป็นการแสดงพลังครั้งสำคัญ ครั้งยิ่งใหญ่ ให้เห็นว่าคนปริมณฑลใกล้กรุงเทพรักประชาธิปไตยไม่ได้โง่มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีต้องการปกป้องอธิปไตย พี่น้องครับ และเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าคนเสื้อแดง ได้ต่อสู้กันมายาวนาน ถึงเจ็ดปี เพราะฉะนั้นเราจัดปราศัยชุมนุมแสดงพลังนนทบุรี กรุงนนทบุรีสมุทรปราการและก็ที่นี่ ต้องเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นว่า คนปริมณฑลสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนั้น รักประชาธิปไตย คนรักประชาธิปไตยล้อมกรุงเทพไว้ให้หมดดูที่จะทำอะไรได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นมา ถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นมา ถ้าผู้รักประชาธิปไตย ออกมาล้อมเต็มกรุงเทพต่อต้านรัฐประหารอะไรจะเกิดขึ้นคนกรุงเทพจะอยู่อย่างไรใช่ไหมครับพี่น้องคณะยึดอำนาจจะอยู่อย่างไร ถ้าคนปริมณฑลไม่ยอมเสียอย่าง เขา จะทำก็ทำไป แต่พวกเราก็ออกมาแสดงพลังให้เต็มที่ พี่น้องครับสำคัญอย่างยิ่งจริงๆครับ คนปริมณฑลนนทบุรีปทุมสมุทรปราการนั้นถือว่าเป็นผู้ทรงพลังของอำนาจอธิปไตย และเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ การแสดงพลังนั้นทำให้คนในกรุงเทพที่อยู่ใจกลางเมือง ที่สนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์และเขาอยู่อย่างสุขสบายแล้ว ไม่สนใจคนต่างจังหวัดเพราะเขาอยู่ในระบบนี้เขาอยู่ในชนชั้นที่ได้เปรียบ กดขี่ขูดรีดใช้แรงงาน รายได้ความมั่งคั่งมาจากปริมณฑลพวกเราระบบเศรษฐกิจของทุนสามารถเอาความมั่งคั่งของพี่น้องเราไปอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนรวยออกมาปกป้องพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมม็อบประชาธิปัตย์ คนจน ผู้ที่ใช้แรงงาน ผู้หาเช้ากินค่ำอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยนั้นสามารถ กินได้สามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ไปแสดงเป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นว่าคนรักประชาธิปไตย ในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียงมันเยอะจริงๆมันมากจริงๆให้เต็มพรึบเป็นแสนคนไปเลยครับพรุ่งนี้พี่น้อง ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของผู้รักประชาธิปไตย ให้เห็นว่าพวกคุณจะทำอะไรไม่ได้เลย ตามใจชอบจะทำอะไรก็ได้คนรักประชาธิปไตยไม่ยอม พี่น้องครับเมื่อวาน นายนายเมื่อวานจนถึงวันนี้หลายวัน นายสุเทพได้เคลื่อนพล และได้เคลื่อนพลไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงพี่น้องครับ เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่กาดกปปสไปอาศัยอยู่ ที่เราชุมนุมราชมัง พวกเราก็โดนยิงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นจุดนั้นเป็นจุดที่สะสมอาวุธของพวกนายสุเทพเทือกสุบรรณ การไป ที่รามคำแหง ที่ไปในวันสองวันนี้ เพื่อที่จะระดม กำลังกาดของนายสุเทพที่ติดอาวุธและขนอาวุธมากับม็อบมาที่สวนลุมครับพี่น้องครับในที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อวันสองวันนี้ เพราะวันนี้ด่านความมั่นคงตั้งตรวจจับอยู่ตลอดเวลามันไม่สามารถขนอาวุธมาได้ตามใจชอบ มันก็เลยเอาม็อบไปรับอาวุธเพื่อที่จะมาสวนลุมจัดการกับกลุ่มต่างๆที่ต่อต้านมันในวันที่สิบสี่พี่น้องครับนี่คือการกระทำผมขอเรียกร้อง ให้ฝ่ายความมั่นคงสอรส และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าไปกวดในม็อบเลยว่าวันนี้มีอาวุธสงครามเต็มไปหมดเพิ่งขนมาวันสองวันนี้แหละครับพี่น้องครับเพื่อใช้สำหรับก่อการในวันที่สิบสี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ สัญญาณหมดเวลา เพราะว่า มีผู้ปราศัยอีกหลายคน เพราะฉะนั้นพี่น้อง อีกวันวันพรุ่งนี้ ก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาให้เต็มสมุทรปราการลานวัดหลวงพ่อโต กลางวันไปไหว้พระครับไปดูห้องน้ำสุขาที่สวยที่สุดในวัดหลวงพ่อโตและมาฟังคำปราศัยไหว้หลวงพ่อโตขอพรองค์หลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์พรุ่งนี้พบกันนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับวรชัยเหมะครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ จะเตรียมสถานที่อย่างกว้างขวางทุกอย่างความสะดวกสบายในเวทีวันพรุ่งนี้ที่อำเภอบางพลีอย่าลืมนะครับพี่น้องครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวรชัยเหมะอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ มีผู้ที่มาเยี่ยม